ชีวิตที่เราเห็นเพียงครั้งนี้ ไม่ใช่จุดเริ่มต้น และไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงหนึ่งช่วงของการเดินทางยาวไกลในสังสารวัฏ ทุกการเกิด ทุกความตาย ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล แต่เกิดขึ้นจากกรรมที่เราทำไว้ กรรมคือรอยเท้าที่ตามเรามา และผลของมันคือเส้นทางที่เราต้องเดินต่อ เมื่อเราทำดี ความดีนั้นจะพาเราไปสู่เส้นทางที่สงบและสว่าง แต่เมื่อเราทำชั่ว ใจที่เศร้าหมองย่อมฉุดเราไปสู่ความทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หากเราเข้าใจและใช้ชีวิตด้วยสติ รู้ว่าแต่ละวันคือโอกาสในการสร้างเหตุแห่งความสุขและความหลุดพ้น การเกิดใหม่อาจอยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการ แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือปัจจุบันนี้ หากเราปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีตั้งแต่วันนี้ ทุกการเวียนว่ายในวันข้างหน้า จะมีแสงนำทางที่ทำให้ใจเราไม่หลงทาง